มาอีกหนึ่ง Random นะคะไพ่กำลังสื่อหรือว่าบอกอะไรถึงคุณวันนี้ยังไม่ได้มีหัวข้อหรอกนะคะ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปแบบ ไม่ได้ลงคลิปถี่นะคะ เพราะว่า <laughs> เป็นช่วงที่กลับมาเยี่ยมบ้านเนาะ โอเค หลายคนนะคะกำลังตัดสินใจดูพลังงานของคุณก่อน กำลังตัดสินใจ หรือกำลังใช้ความคิดนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ สุขภาพ สุขภาพทางเลือก สุขภาพทางเลือกกำลังเปิดโอกาสให้คุณนะคะ ทำไม The Fool เหมือนหลายคนกำลังจะแบบว่า ไป หาคุณหมอ <laughs> หรือกำลังจะใส่ใจ take care หรือว่า take action กับสุขภาพนะคะ หรือตัวตนของตัวเอง เป็นช่วงที่ดีมาก คุณจะเจอคุณหมอที่ดี คุณจะเจอคุณหมอที่เก่งนะ The Magician เนี้ย แล้วมันเหมือนแบบ อาการของคุณจะดีขึ้น หรือแม้แต่แบบคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรก็ตาม พลังงานนี้ดีมาก เจ็ดเหรียญ หลายคนอาจจะวางแผนในเรื่องของศัลยกรรม หรือว่าหลายคนนะคะ วางแผนในเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจเนาะ ในช่วงนี้ เริ่มต้นธุรกิจ เริ่มต้นการเรียน หรืออะไรต่างๆนานานะคะ หรือแม้คุณเริ่มต้นที่จะเข้าไปสาย self love ดูแลตัวเอง การเรียนรู้กฎของจักรวาลอะไรต่างๆนานาเนี่ย เป็นช่วงที่ดีมากเลยนะคะ มาดูว่าเขาอยากบอกอะไรผ่านคุณถึงคลิปนี้เอ่ย Queen of Wands นะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่มี ความสามารถ เป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งมั่นใจในตัวเอง แต่บางครั้งด้านมืดของตัวเองอ่ะ คุณก็อาจจะมีความกังวลอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ไพ่บอกออกมาว่าคุณมาถูกทางแล้ว You on the right path แค่ใส่ความมั่นใจของตัวเอง ความทุ่มเทของคุณจะไม่สูญเปล่านะคะ ทุกอย่างกำลังถูกจัดสรรเพื่อคุณ หลายคนคุณจะพบเส้นทางที่ใช่แรงบันดาลใจ passion นะคะ มันคุ้มค่ากับที่คุณทุ่มเทนะคะ ลงทุนลงแรงไปเนาะ ไม่รู้ว่างานอะไรหรือสิ่งใดก็ตามที่คุณกำลังทำนะคะ มันจะนำพามาซึ่ง 8ถ้วย 8ถ้วยมันถึงหลายคนจะตามหาตัวตน ตามหาสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองนะคะ แล้วคุณจะเจอสิ่งนั้นที่มันเหมือนจะปลุกแรงบันดาลใจของคุณขึ้นมาภายในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหลายคนปลีกวิเวกไม่สนใจ ไม่สนไม่แคร์โลกภายนอกสักเท่าไหร่นะคะ 9ถ้วยมาบอก คุณจะพบกับความสุขความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา นะคะ คุณอาจจะแบบว่าเก็บตัว healing เก็บตัวหรือว่าฟื้นฟูอะไรบางอย่างนะคะ คุณจะออกมากับโอ้โห justice ขึ้นมา justice คือมันแบบถูกเซ็นสัญญานะคะ <laughs> ถูกเซ็นสัญญาไปแล้ว หลายคนรอจังหวะที่ดีมากนะคะ คุณ happy คุณรู้ว่าหลายคนได้งานแหละ รอจังหวะเริ่มต้นงาน รอเซ็นสัญญา หรือกำลังจะแบบว่า ได้ดีลอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันสำคัญ แล้ว10ถ้วยนะคะ มาตอบโจทย์คุณ การรอคอยของคุณหรือผลลัพธ์นะคะ ในการตัดสินใจของคุณจะออกมาเป็นแบบ ตามที่คุณปรารถนาเลย เลิศมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะดังนั้น จงแบบว่าซื่อสัตย์จงรักษาความน่าเชื่อถือของคุณไว้ หรือว่าจงแบบ ซื่อสัตย์ในความต้องการของตัวเองไว้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ